สวัสดีครับยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่องศุภกฤตพากินพาเที่ยวครับก็วันนี้จะพาทุกคนนะครับ มาเที่ยวที่ บางใหญ่ซิตี้นะครับเป็นงานกาชาดนะครับปีหกสิบห้านั่นเองนะครับ ก็สามารถนั่งรถอ่าไฟฟ้ามาได้นะครับก็คือมาลงตลาด สถานีตลาดบางใหญ่นะครับแล้วก็นั่งวินต่อเข้ามานะครับ ก็เดี๋ยวพาไป ดูด้านในกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับผมตลาดบางใหญ่หรืองานกาชาดปีนี้นะครับผม ดูร้านแรกก่อนเลย นี่ไงต้องต่อฝ้ายไปแบบนี้ ถึงจะแบบเนียนๆเฮ้ยทำไมคนเยอะจังเลย
เออฝนไม่ตกด้วยไง
ค่อยๆเดินก็ได้ แม่เราจะเดินไปดูโซนไหนก่อน
อยากกินแมลงทอด โอ้
โอ้ยมีร้านมะพร้าวด้วย จะซื้อเลยไหมหรือว่าจะเดินดูก่อน
เดินก่อนเดินก่อน
เดินดูก่อนนะ
อืม เผื่อมีร้านคนละครึ่ง
ตรงนี้เขาก็จอดซื้อของ
เฮ้ยโบลูกชิ้นสามบาท
จะซื้อไปเลยไหม
ร้อนๆทุกวัน
เราจะต้องเดินมาอีก
เชิญครับ ไม้ละสามบาทเท่านั้น ไม้ละสามบาทเท่านั้น
อันนี้ลูกชิ้นสามบาท
ลูกชิ้นหมูแท้ไม้ละสาม
ร้านหมึกย่าง น่ากินนะ
ไม่ว่ามันจะมีร้านที่เป็นลูกชิ้นสามบาทนครปฐมมาโบ
อ๋อ เฮ้ยอันนี้กะเพราอยากกินกะเพราอ่ะ นี่เป็นร้านกะเพรา
เอาอีกแล้วเหรอ
เออ
กินแต่กะเพรา
ป้าลืมหมูปิ้งหมูทอด
โรตีเนยกรอบ
อ๋อต้นนี้
อุ้ยโบดูข้างในนั้นดิ
อ๋อข้างในอะเหรอ
สวยเนาะ
อ๋ออันนี้เป็นยำ
อืม
ยำซาดิส ยำที่เขาเคาะกะละมัง ของทอดก็อยากกินว่ะ ซาลาเปาโอ้ยดูกุ้งใช่ดูกุ้งดิ
เออ
กุ้งเผากุ้งแม่น้ำ
เฮ้ยอันนี้มีคนละครึ่ง
มีคนละครึ่งด้วยใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะ
อันนี้เป็นร้าน เฮ้ยมีข้าวหมกไก่ด้วยอยากกินข้าวหมก อยากกินไปหมดเลยว่ะ
หม่าล่า อุ้ยอยากกินยำหอยนางรมหอยนางรมทรงเครื่อง
อันนี้ก็เป็นร้านแมลงทอดที่ป้าอยากจะกินนะ แมลงทอดน่ากินมากเลย อันนี้ก็เป็นข้าว ข้าวกะเพรา ร้านเกาลัด นี่อันนี้ก็มีลูกชิ้นสามบาท
ขึ้นทางซ้ายได้เลยนะฮะมีบัตรมีตั๋วแล้วขึ้นทางซ้ายได้เลยนะน้องนักเรียนใครมีบัตรแล้วขึ้นทางซ้ายได้เลยจ้ะ ทางซ้ายหนูทางซ้าย
ไปเดินเลาะไปก่อน เดินดูให้หมดงานก่อนเนาะ
ใช่แล้วค่อยซื้อแล้วค่อย
ยังไม่ต้องรีบซื้อหรอกเนาะ
รอบนี้ขึ้นได้เลยนะฮะมีบัตรมีตั๋วแล้วขึ้นได้เลย
เป็นร้านขนมจีนแมงกะพรุนย่าง แมงกะพรุนย่างมาละยี่สิบบาท
ขอบคุณหลายๆนะฮะ
แม่วิไลเป็นขนมเบื้อง
ค่ะ เพื่อนพ่อค้าแม่ขายบางคน
อุ้ยตรงนั้นเป็นปลาโป่งป่ะ
ตรากตรำทำงานหนัก ทำงานเกินเวลา
อ๋ออ๋อ ตรงนี้ก็หมดหมดโซนนี้แล้วใช่ไหม
ร่างกายขาดการพักผ่อน
นั่นดิมันมีอีกปะ
นั่งนานๆยืนนานๆ
น่าจะหมดโซนนี้แล้ว
ส้นเท้าตึง กล้ามเนื้อตึง ตึงตามน่อง
อุ้ย
จะลุกจะนั่งก็ลำบาก ให้ทายาหม่องดำสูตรโบราณแม่เพียงใจดู
หรือว่าจะซื้อปลาหมึกร้านนี้ไว้อะ
จะดีขึ้น ถ้ามีโอกาสให้ใช้อย่างต่อเนื่อง โรคร้ายก็จะไม่มาเบียดเบียน
มันเดินไปมันมีอีกปะ
เพราะว่าไม่น่ามีแล้ว
เรา ระวังของทำเทียมเลียนแบบแอบอ้างนะคะ
มันน่าจะอยู่แค่โซนนี้ ไปเดินไปดีกว่า
ร้อนนานร้อนทนเห็นผลด้วยสมุนไพรคือยาหม่องดำสูตรโบราณแม่เพียงใจ คือยาหม่องดำสูตรโบราณ
อุ้ยพรมเช็ดเท้าอ่ะ ดีเปล่าเนี่ยแบบ
อันนี้เป็นอะไรอ่ะ เป็นพรมเหรอ อ๋อ มีปลาโป่งด้วย อันนี้แค่โดนโฟมแต่ห้ามปัก อันนี้เป็นโซนงาน
เบอร์สาม
เป็นโซน
หมายเลขสามเด้อ
ปาโป่ง
หมายเลขสามเบอร์สามนะหมายเลขต่อไปหมายเลขยี่สิบเอ็ด
มีบิงโกด้วย
นะยี่สิบเอ็ดวิ่งโก้ นี่ บัตรสีแดง แนวนอนแถวล่างนะบัตรสีแดงแนวนอนแถวล่างเบอร์ยี่สิบสองเบอร์ยี่สิบเอ็ดเบอร์สิบหกแล้วก็ตัวสิบอ้าวนี่ ถามว่าเอ้ยเราก็เปลี่ยนดีกว่า
ระวังนะ ตรงนี้มันเป็นโซนแบบของเล่นแล้ว
เก้าสิบห้าบาท
มีรถบัมป์ด้วยเด็ก เคยเล่นป่ะป้าย
ไม่เคย
ไม่เล่นไม่เล่น ตอนเด็กเคยเล่นไปแล้วไง
ไม่เคยเล่นน่ะ เล่นไม่เป็นหรอก
ระวังตก ไปเดินมา
อุ้ยให้นมแพะอ่ะ
อ๋อ
ให้แครอท
มีให้อาหาร น้องด้วยเหรอ อาหารหมู อันนี้หนู หนึ่งอย่างยี่สิบบาท เด็กๆก็คงจะชอบอะนะ เดินดูงานก่อน เนี่ยพวกเคยมานั่งเล่นกับแม่โบด้วยนะตรงนี้
เหรอ
เออบังคับรถแบบนี้เล่นนะตอนเด็ก
เหรอ
อันนี้ก็ระบายสี เฮ้ยมีมีศิลปินด้วยนะ เดินไปดูศิลปินก่อน ศิลปิน วันนี้วันที่เท่าไหร่
นี่วันที่ห้าป่ะ
มีศิลปินด้วย งานมันจะถึงวันที่สิบเอ็ด ตั้งแต่วันที่สองถึงวันที่สิบเอ็ดใช่ไหม มีวันสุดท้ายเป็นพี่ปูพงษ์สิทธิ์
อะไรอ่ะ มันโดดโดดเฉยๆอ่ะ
ไม่รู้อะน้องมันก็คงสนุกของมันอะ มีสาวน้อยตกน้ำด้วยดูเลย
เออ
มีรถไต่ถัง
อุ้ย
ระวังระวัง
มาเป็นกลุ่มเล่นเป็นกลุ่มครับมาเป็นคู่เล่นเป็นคู่นะฮะสนุกสนานกันตรงนี้นะฮะบัตรราคาเพียงไม่กี่บาทนะจ๊ะ ไม่มีเงินสดสแกนได้จ้ะ เสียวไหมเสียวไหม
โอ้ยดูน้องแย่ง น้องแย่งกันเต็มเลย
ซื้อปลาหมึกเปล่าร้านนั้นน่ะ
ไปเดินไปซื้อหมึกก่อน
ยาวไปยาวไป อยู่รอบนอกก็ดีนะฮะเดินเข้ามาก่อนจะกระแสเสียงเข้ามานะฮะ
ตักเองไม่อั้นคืออะไรอ๋อมีผงอันนี้กินไหม
เออ
แล้วก็มีแมงกะพรุนด้วย
กินเปล่า
อ่ะเดี๋ยวเดินไปซื้อปลาหมึกใช่ไหมแล้วก็เดี๋ยว
ยาหมองดำสูตรโบราณ
ค่อยเดิน เข้าไปโซนกินเนาะ
โอกาส
ที่เราเดินผ่าน
ไม่ว่าฝั่งนู้นก็มีโบ
หรอ งั้นเดี๋ยวเดินไปดูก่อนก็ได้
มันยาวเลยนะ
เลียนแบบแอบอ้างนะคะ ร้อนนานร้อนทน่เห็นผลด้วยสมุนไพรคือยาหม่องดำสูตรโบราณแม่เพียงใจ
นู นน่ะ
คือยาหม่องดำสูตรโบราณแม่เพียงใจแน่นอน
ไปซื้อปลาหมึกร้านนี้ใช่ไหม
ถ้ามือชาเท้าชาชาเย็น
อ่ะเดี๋ยวซื้อปลาหมึกร้านนี้
ใช้ยาหม่องดำทาถู
มีปลาหมึก
หยิบจับสิ่งของของหล่นจากมือ
ปลาหมึกย่างไม้ละสิบบาท
มือหมดความรู้สึก
เอาอันไหนอ่ะ
นั่นเรียกโรคเหน็บชาถ้าเป็นอย่าปล่อยไว้นานจะลำบากเดี๋ยวหมดทางรักษา
เอาแบบไหนบ้าง
นี่เอาแบบนี้ก็ได้ น่ากินจัง
อันนี้
แก้ก็แก้ไม่ไหว
นี่อันเนี้ยแบบเนี้ยแบบเนี้ย
ร้ายอย่าให้เกาะกินตัว
เอากี่ไม้
นี่ไงเอาอันนี้ด้วยนี่ไง
ยังได้
เออ ก็นี่ไงหนึ่งสองแล้วก็อันนี้ด้วย
เอาสี่ไม้ก็ได้
เมื่อท่านได้ทดสอบลอง
เอาไข่ด้วยไหม
เออเอาไข่
หรือว่าไม่เอา
ยาหมองดำสูตรโบราณแม่เพียงใจแล้วรู้สึกดีมีประโยชน์ต้องการเอาไปเก็บไว้ใช้ที่บ้านก็ขอเชิญที่หน่วยประชาสัมพันธ์ของเราเรามีไว้บริการเป็นขวดขวด ขวดเดียวใช้ได้นานใช้ได้เป็นปีไม่เสียไม่เสื่อมคุณภาพหยิบออกมาใช้ได้ทันทีรับรองไม่มีอันตรายไม่มีผลข้างเคียงใดๆทั้งสิ้น พี่น้องที่เป็นกรรมกรกรรมชีพยกของหนักเกินกำลัง
มันจะเป็นพวกเฟอร์นิเจอร์แล้ว
อ๋อ
อ๋อ แล้วก็หมดแล้วใช่ไหม
มันจะไม่มีของกินแล้วมั้งของกินน่าจะอยู่โซนนี้โซนเดียวใช่ไหมครับ
อ๋อถ้าถ้าถ้าพี่จะของกินนะคือพี่เข้าซอยเนี้ยแล้วมันจะมีแล้วมันจะมีเต็นท์เลี้ยวไปทางนี้อีกก็จะเป็น
โซน
ถึงแล้ว
ของกิน
อ๋อ
จะนั่งจะเดินร้อนเมื่อท่านทายาหมอง
ไปต่อ ข้ามไปฝั่งโน้นไหม
ซื้อของกินไง
เออไปโซนของกิน
แต่ร้อนทนร้อนนานร้อนทนเห็นผลด้วยสมุนไพรค่ะ
ระวังรถไฟ
อุ้ยโบดูน้องกินไอติมดิ
เราผ่านร้านขนมเบื้องอีกแล้ว เป็นขนมจีนอยากกินขนมจีนไหม
เอาขนมจีนเหรอจะกินเหรอ
อยากกินไปหมดเลยว่ะ
หรือจะกินข้าวหมกไก่
ข้าวหมกไก่ด้วยก็ได้ ซื้อลูกชิ้นก่อนดีกว่าอันนี้เป็นลูกชิ้นสามบาท
เออเออ
มีคนละครึ่งไหมถามเขาดิ
ไม่มี
ไม่เป็นไรเอาชุดหนึ่งครับ
ไม้ละสามบาท
เอาชุดหนึ่ง
เอาพวงหนึ่งใช่ไหมเอาแบบไหน
ใช่เอาเอาอันนี้ด้วยก็ได้ครับ เอาไฟฝากจ่ายตังค์หน่อย
แท้จากนครปฐมลูกชิ้นหมูที่มีคุณภาพรสชาติดีเยี่ยมอร่อยใหม่สดทอดกันร้อนๆทุกวัน เชิญครับไม้ละสามบาทเท่านั้นไม้ละสามบาทเท่านั้นลูกชิ้นหมูแท้ไม้ละสามบาทครับ
ไม่เป็นไร น่ากินนะ ฝาก ฝากถือด้วยได้ไหม
อันนี้สี่สิบบาทเหรอ
เออ
รับรองรสชาติ
มาละสามบาท
ทำไมทำไมสี่สิบอ่ะ
มันราคาไม่เหมือนกันมั้ง
สิบไม้นะ ก็ต้องสามสิบเปล่า
ไม่รู้ไม่เป็นไรหรอกเขาทอนมาแบบนี้น่าจะถูกแหละเขาไม่ได้ทอนผิดหรอก เฮ้ยไฟข้าวปลาแกะอยากกินด้วย
เอาป่ะรับคนละครึ่ง
เอากินข้าวปลาแกะด้วย อันนี้เป็นร้านข้าวปลาแกะนะครับก็มีรับคนละครึ่งด้วย ป้าเติมเงินยังป้าเติมเงินยังเติมเข้าไปยัง
เอาอันไหนเอาอันไหนอ่ะ เติมแล้ว
เอากล่องหนึ่งครับ
ใช้คนละครึ่ง
ฝากถือให้
ทำไมมันสี่สิบอ่ะ
มีคนละครึ่งด้วยนะครับเป็นร้านข้าวปลาแกะ กินอะไรต่อ ร้านไหนดี อันนี้เป็นร้านอะไรอะฝ้าย ร้านเนี้ย ไก่ทอด
ไก่ทอด
แล้วก็เป็นร้านหม่าล่าอะไร ข้าวหมกไก่ก็น่ากินนะ
จะกินเปล่า รับคนละครึ่ง
คนเริ่มโล่งแล้ว อันนี้คืออะไรไส้กรอกระเบิด คนเยอะเนาะ
คือร้านนี้
อ๋อโอเคเอาร้านนี้เหรอ ดักแด้หมักทอด อ๋อขายเป็นแก้ว
เอาแก้วหนึ่ง เอาแก้วหนึ่งค่ะ ใช้คนละครึ่ง
แก้วละยี่สิบ ข้างๆกันก็เหมือนจะเป็นร้าน ร้านลูกชิ้นยำยำลูกชิ้น
อันนี้ค่ะ
ปะ บ้าบิ่นไหม ไปกินบ้าบิ่นไหม ไปเดินฝั่งนู้น
จะกินปะล่ะ
ไม่เอาไม่กินดีกว่า มีปลาไข่ทอดด้วย เดินเข้าไปดูในนี้ไหม
ที่นั่งกิน
ไปเดินเข้าไปดูดีกว่า อ๋อ ตรงนี้เป็นลาน เป็นลานให้นั่งกินได้เหรอป้าเดินไปดูอ่ะอุ้ยระวังนะ ระวังมัน เออ อ๋อ ตรงนี้เป็นแบบ เป็นลานให้นั่งกินได้ เดินเข้ามาในซอยตลาด ที่เป็นของกินก็จะเจอเลย มันจะอยู่ทางขวามือนะครับ เป็นลานพระบรมรูป
ยูทำอะไร
อืม อ๋อแต่เดิน อ๋อเออป่ะ อิ่มแน่เลย ดูของกิน มีข้าวปลาแกะลูกชิ้นสามบาท แล้วก็มีปลาหมึก
ให้ดิฉันด้วย เดี๋ยวกินด้วยกันอ่ะ
คนเริ่มมาเริ่มเยอะแล้วเนาะเพราะว่ามันเป็นเวลาเลิกงานที่เรามา
อยาก อยากกิน
ต้องเดินสวนกันออกไป เกาลัด โอ้ตรงนี้ก็มีข้าว อ๋อป้าลืมหมูปิ้งหมูทอด ตอนแรกว่าจะซื้อแต่ว่าไม่ได้ซื้อละ
ยังไม่ได้ไปดูฝั่งนู้นเลย
เดี๋ยวเรา ไปดูฝั่งซ้ายเนาะ มันเดินไปได้อยู่ใช่ไหม อันนี้เป็นนมสดปั่นครับ
อ๋อไส้กรอกมันไส้กรอกมันห้าบาท
วิปปิ้งครีม อ๋อ เออ ถูกแล้วใช่ไหมที่เราซื้ออะ
อย่าลืมกันนะครับแวะเวียนมาทางนี้กันก่อนนะครับลูกชิ้นไม้ละสามบาทครับทอดกันร้อนๆใหม่ๆกันเลยทีเดียวนะครับลูกชิ้นหมูแท้จากนครปฐมครับ
ขนมลา
อืมเป็นของคนใต้หรือเปล่า
อืม
ไป
อะไรนะ
ไปเดินไป น้ำมะพร้าวก็น่ากิน
โอ้อยากกินอยู่
ของกินเยอะมากเลย อันนี้เป็นลูกชิ้นปิ้ง ลูกชิ้นปิ้ง
มีน้ำอ้อยด้วยน้ำตาลสดด้วยนะเนี่ย
อ๋อ
จะกินเปล่า
นี่ไงเลี้ยวซ้ายดีกว่า ไปดูโซนซ้ายมือ ไป เข้ามาก็เจอไก่ย่างจีละพันก่อนเลย อ๋อมีขายต้นไม้ด้วยโซนนี้ก็จะเป็น น้ำตาลสด ถ้ามาเดินฝั่งนี้ เจอแมลงทอดอีกแล้ว อันนี้เป็นเชฟเบิร์ดหมูกรอบ ไป ผลไม้นานาชาติ ขนมหวานสัตตินันมีกะละแมขนมหม้อแกงของฝากนะครับตรงนี้โซนนี้ก็มี ไป โอ้นี่ไงโซนก๋วยเตี๋ยว เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือกับ ขนมจีนสุพรรณ เฉาก๊วย
หมึกไข่ก็น่ากินว่ะ
ไปเดินไป โกโก้อันนี้เป็นโกโก้ไอ้ต้นนะ เราเคยไปกินโกโก้ไอ้เฮียแล้วเนาะ
เออ
โอ้นี่มีร้านแบบกัญชาอย่างนี้ด้วย
อะไรอ่ะ
ร้านกัญชา
กัญชา
ขนมเบื้องเจอขนมเบื้องอีกแล้ว
ไปห้องจัด
ซูชิเบิร์นไฟชิ้นละสิบบาทสิบชิ้นแถมหนึ่งนะครับอันนี้สิบชิ้นแถมหนึ่ง
ว่าดูน้องกินอะไรวะ
ไหน อ๋อมีควันเหรอ
อืม
น้องน่าจะชอบอะน่าจะอร่อย ถ้ามีมะม่วงด้วยกินมะมะม่วงไหม
อะไรอะไร
แล้วเดินไปทางนี้ปะ
เดี๋ยวค่อยซื้อ
มันฝรั่งเกลียว ชีส
กลิ่นหอมก็จะออกมา ก็จะเล็กลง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 นานเป็นเดือนเลยครับ ดีกว่าท่านไปซื้อน้ำหอมใส่รถยนต์บนห้างขวดเดียวก็ร้อยกว่าบาท อันนี้โรงงานเรามาเองนะครับ เราใช้
เรายังไม่เจอหอยทอดเลยเนาะ signature ของงานกาชาดแบบนี้น่าจะต้องเป็นแบบ หอยทอดไหม
ก็เคสโทรศัพท์
ก็อยากกินขนมจีนน้ำเงี้ยวอ่ะ ไป น้ำเงี้ยวไหม
อ้าว
ร้านเนี้ย
จะกินขนมจีนเหรอ
คนไม่ค่อยเยอะดี เข้าเลย
เออเออเออจะเดินก่อนไหมแล้วค่อยกลับมากินหรือกินก่อนเอากินก่อนก็ได้ป่ะ
อ่าปะ อันนี้ครับแวะกินขนมจีนนะครับน้ำเงี้ยวนะครับ ร้านจะอยู่เลยตรงที่เราแวะดู สวนเมื่อกี้มานะครับ ที่เป็นลานให้นั่งเมื่อกี้ เดี๋ยวขอกินก่อน บอกพี่เขา ร้านไก่ทอดมาเดินต่อนะ มีข้าวหมกไก่ด้วย
ปีกเท่าไหร่ เอาปีกสองอันเนาะ
สี่สองอัน เอาข้าวเหนียวไหม
ข้าวเหนียวห่อหนึ่ง ข้าวเหนียวห่อหนึ่ง ใช้คนละครึ่ง
อ๋อมีคนละครึ่งด้วย โอเคครับก็เดี๋ยวเรากลับกันแล้วนะครับผมวันนี้ก็ได้ของกินมาเต็มเลยนะก็เป็นปลา ปลาแกะ ลูกชิ้นสามบาท นะแล้วก็จะมีแมลงทอดด้วยนะครับแล้วก็เมื่อกี้กินขนมจีนน้ำเงี้ยวไปนะ คลิปหน้านะครับจะเป็นคลิปอะไรต่อไปก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมคลิปนี้ก็ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ไม่หงุดหงิดทั้งตัวท่านและ